ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก 10 ปปงยึดอายัดทรัพย์นะครับยึดอายัดทรัพย์ของบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปรวมเหล่าบอสรวม 4 ครั้งมูลค่าประมาณ 320 ล้านบาท 11 แจ้งข้อหาแชร์ลูกโซ่เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 257 ตำรวจบก.ปปป.ส่งสำนวนคดีดิไอคอนกรุ๊ปให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI รับดำเนินการต่อโดยต่อมา DSI นะครับมีมติเป็นเอกอและนิติบุคคล1รายคือบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำกัดโดยนายวรัตพลวรัตวรกุล กรรมการผู้มีอำนาจลงนามในตามความผิดตามพรบการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนพศ 2527 มาตรา 45 หรือว่าแชร์ลูกโซ่และพรบขายตรงและการตลาดแบบตรงพศ 2545 มาตรา 19 และมาตรา 20 อันนี้ก็คือ จักรวาลดิไอคอนครับ อันนี้คือจักรวาลดิไอคอน <laughs> นะเป็นจักรวาลดิไอคอนนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีจักรวาลนะครับทนายตั้มหรือเปล่านะ แตกออกไปนะครับขยายออกไปไปเป็นกลุ่มนั้นกลุ่มนี้โอ้โหงานนี้บอกได้เลยครับว่า สนุก มัน นะครับ ย้ำนะครับไม่ว่าจะเป็น18บอส จักรวาลดิไอคอนใช่ครับ <coughs> นี่นิว <coughs> นะครับไม่ว่าจะเป็น18บอสหรือทนายนะครับหรือทนายตั้มยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ตราบใดที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินจนถึงที่สุดนะครับเราก็ต้องว่ากันไปนะครับก็วิพากษ์วิจารณ์และวิเคราะห์กันไปก็อย่างที่บอกนะครับและนะครับหลังจากนี้นะครับทนายวิทูลก็บอกว่านะครับการให้ ข้อมูลให้อะไรต่างๆเนี่ย นะครับให้ข้อมูลให้ข่าวต่างๆเนี่ยจะให้น้อยลงแล้วจะให้น้อยลงแล้วมันก็คงจะเขาต้องเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรเข้าสู่ขบวนการแล้ว เข้าสู่ขบวนการแล้วนะครับในการเรียกว่าเอาพยานหลักฐานไปแก้ต่างนะครับแน่นอนครับว่าทาง DSI ก็ต้องหาข้อมูลหลักฐานมัดทั้งดิไอคอนว่าดิไอคอนทำผิดตามที่กล่าวหานะครับส่วนทางทนายวิทูลก็ต้องไปแก้ต่างนะครับว่าบริษัทดิไอคอนนะไม่ได้กระทำความผิดตามกล่าวอ้างซึ่งแน่นอนครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับถ้า นะครับเรื่องของการแจ้งตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งนะครับแต่บอกว่าจะแจ้งแต่คิดว่ายังไงก็ต้องแจ้ง เรื่องของแชร์ลูกโซ่ อันเนี้ยผมบอกเลยว่า ถ้าแจ้งเรื่องของแชร์ลูกโซ่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าใจเรื่องของแชร์ลูกโซ่มากน้อยแค่ไหน นะครับเข้าใจเรื่องแชร์ลูกโซ่มากน้อยแค่ไหนเข้าใจประเด็นมากน้อยแค่ไหน นะครับเพราะสุดท้ายแล้วถ้าเกิดหลักฐานไม่เพียงพอหรือไม่สามารถพิสูจน์ให้สิ้นสงสัยได้โอกาสที่ศาลจะยกฟ้องสูงก็เหมือนกับทนายตั้มนะครับคดีของทนายตั้มคดีแชร์ ลูกโซ่แบบไหนคะ คือคดีแชร์ลูกโซ่มันเป็นแบบไหนล่ะครับ คือก็ต้องอธิบายว่าถ้าสำหรับคดีแชร์ลูกโซ่เนี่ยมันก็คือต้องเอาเงินไปลงแล้วไม่ได้สินค้าเลยรายได้เกิดจากการชวนคนที่เอาเงินไปลงไม่ได้เกิดจาก คำนวณจากสินค้าซึ่งผมก็มองว่าบริษัทดิไอคอนเนี่ยมันไม่เข้าไง สำหรับผมอะมองไม่เข้า แต่เจ้าหน้าที่นะครับอย่างที่ผมบอกว่าเจ้าหน้าที่เขาใช้อำนาจในการกล่าวหา นะครับ เขาใช้อำนาจในการกล่าวหาเช่นนะครับมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า เข้าใจคำว่ามีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าไหม นะครับ นี่ราคาดีไอคอนมีสินค้าที่นี่คือนะครับก็อย่างที่บอกว่าเราต้องเข้าใจอย่างว่าประเทศไทยเป็นระบบกล่าวหาคำว่าระบบกล่าวหาเนี่ยก็คือมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าโดยที่พนักงานสอบสวน นะพนักงานสอบสวนที่มีอำนาจเนี่ย นะ เขาใช้ดุลยพินิจว่าไอ้หลักฐานเนี่ย ควรเชื่อได้ว่าเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่เขาก็มีสิทธิ์แจ้ง โดยใช้ดุลยพินิจของเขาไง นะโดยใช้ดุลยพินิจ ดิไอคอนเขามีสินค้าให้ขายด้วยวันนี้ตั้มโดนรวบคิดยังไงครับไม่ได้คิดยังไงครับเป็นเรื่องปกติครับไม่เข้าลูกโซ่เพราะมีสินค้าทั้ง14ตัวถูกต้องครับก็นั่นแหละผมถึงได้บอกไงว่าวันนี้นะที่เจ้าหน้าที่ DSI ออกมาให้บอกว่าจะแจ้งเนี่ยผมบอกเลยแจ้งเลย อย่าจะแจ้งเลยนะครับแจ้งเลยอันยี่ซ่องโจรก็แจ้งเข้าไป อยากจะแจ้งอะไรแจ้งไปเลยนะครับ อยากจะแจ้งอะไรก็แจ้งเข้าไปอยากจะแจ้งแชร์ลูกโซ่ก็แจ้งเข้าไปอยากจะแจ้งพรบกู้เงินก็แจ้งเข้าไปอยากจะแจ้งพรบขายตรงก็แจ้งเข้าไป นะครับอยากจะแจ้งอังยี่ก็แจ้งเข้าไปอยากจะแจ้งซ่องโจรก็แจ้งเข้าไปก็ไม่ได้มีอะไรนี่ครับก็แจ้งไปดีครับเคยซื้อสินค้าเขาอยู่นะครับน่าจะประมูลเวลามากฝ่ามีสินค้าแต่ระบบและแผนการตลาดเป็นลูกโซ่ครับต้องแยกแยะครับ แต่ระบบนะครับแผนการตลาดเป็นลูกโซ่ครับต้องแยกแยะครับไม่เกี่ยวครับ ระบบและแผนการตลาดของบริษัทดีไอคอนก็ไม่ได้เป็นลูกโซ่ถ้าเป็นลูกโซ่ช่วยอธิบายหน่อยครับว่ามันเป็นลูกโซ่แบบไหนเป็นลูกโซ่อย่างไงครับ นะถ้าบอกว่าแผนการตลาดเป็นแผนการตลาดมันเป็นลูกโซ่ก็เป็นลูกโซ่ทั้งหมดแหละครับช่วยอธิบายหน่อยครับว่าแผนการตลาดเป็นลูกโซ่แบบไหนครับตามที่คุณเข้าใจอะครับ เพราะถ้าผมดูไม่ว่าจะเป็นสินค้าไม่ว่าจะเป็นการจ่ายผลตอบแทน ก็ไม่มีตรงไหนที่เป็นลูกโซ่เลย ถูกต้องไหมครับ เข้าใจคำว่าลูกโซ่กับการสร้างทีมไหม แยกออกไหม แยกออกหรือเปล่าระหว่างการสร้างทีมกับลูกโซ่ ครับ และผมถามหน่อยครับ ว่าบริษัทดิไอคอนมีแผนการตลาดหรอครับ บริษัทดิไอคอนไม่มีแผนการตลาดนะครับ ถ้ามีแผนการตลาดช่วยอธิบายหน่อยครับว่าการตลาดของบริษัทดิไอคอน เป็นแผนการตลาดแบบไหนครับ นะพวกทนายก็ไม่เข้าใจการสร้างทีม สินค้าขายต่อมีคุณภาพ นะ คนฉลาดเจ็บจี๊ดเลยค่ะ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าจะบอกว่าเฮ้ยแผนการตลาดเข้าขายก็ถามว่า ช่วยบอกหน่อยว่าดิไอคอนแผนการตลาดแบบไหนแผนการตลาดเป็นยังไงถ้ารู้จริง หรือฟังเขามาฟังเขาเล่ามาฟังจากข่าว ผมก็บอกเลยครับ ข่าวที่ออกมาทั้งหมดที่ออกจากสื่อไอ้ทนายหิวแสงไอ้นักวิชาเกินนักวิชาการไอ้อาจมสิ่งที่มันพูด ไม่ใช่แผนการตลาดของบริษัทดิไอคอนเลย ไม่ใช่เป็นการจ่ายผลประโยชน์ตอบแทนของดิไอคอนเลยแต่เป็นแผนการตลาดที่พวกมันมโนขึ้นมาเองมันแต่งขึ้นมาเองมันจินตนาการขึ้นมาเองว่าเป็นของบริษัทดิไอคอน แต่ที่มันพูดทั้งหมด ไม่ใช่เงื่อนไขการจ่ายผลตอบแทนของบริษัทดิไอคอนเลยมันมโน อยากได้คุณภาพและทีม อัมพาตก็เรียกสร้างเอา นะ เพราะฉะนั้นนะเป็นแชร์ลูกโซ่ตอบมาสิครับเป็นแชร์ลูกโซ่ตรงไหนเขาใช้แผนการตลาดแบบไหน นะ แต่ถ้าไปฟังไอ้พวกทนายหิวแสงไอ้พวกสื่อไอ้พวกนักวิชาการนักวิชาเกินไอ้พวกอาจมอาจารย์อะไรพวกนั้นผมบอกเลยไอ้พวกนี้มั่ว มโนจินตนาการขึ้นมาเองว่าอันนั้นนะสิ่งที่พวกมันพูดน่ะคือการตลาดของบริษัทดิไอคอนทั้งที่ไม่ใช่เลย ไม่ได้เป็นความจริง ที่บอกว่าเป็นแม่ทีมเป็นนู้นนี้มันพูดไม่หมด มันพูดไม่ครบมันพูดตัดแค่บางส่วน นะ เพราะฉะนั้นรู้ก็ต้องรู้ให้จริงพูดก็ต้องพูดให้จริง ทีมทนายมันไม่ฟ้องแม่ทีมไร้จรรยาบรรณผู้เสียหาย ทีมทนายมันไม่ฟ้องแม่ทีมไร้จรรยาบรรณเลยผู้เสียหายโดนหลอกฟ้องผิดคน ผู้เสียหายดิไอคอนน่าจะเป็นเหยื่อของทนายหิวแสงค่ะถูกต้องครับ ไม่ใช่ผู้เสียหายของบริษัทดิไอคอนหรอกครับ ถูกต้องครับ นั่นแหละครับ วันนี้ที่มันออกมาที่มันไอ้นี่ผู้เสียหายนะครับ มันหวังผลประโยชน์อะไร มันต้องการอะไร นะครับวันนี้ผู้เสียหายเป็นเหยื่อหรือเปล่า แต่ไม่ได้เป็นเหยื่อของดิไอคอนนะ เป็นเหยื่อของสื่อ เป็นเหยื่อของทนายหิวแสงพวกนี้ เพราะถ้าบอกว่าวันนี้นะครับ ถ้าแผนการตลาดของบริษัทดิไอคอนเนี่ย นะครับ ผิด ทำไมไม่เพิกถอนใบอนุญาตล่ะครับสคบทำไมไม่เพิกถอนใบอนุญาตล่ะครับ อย่าลืมนะครับ บริษัทดิไอคอนขอนะครับใบอนุญาตการตลาดแบบตรงและก็มีคนไปร้องให้ถอนใบอนุญาตของบริษัทดิไอคอนบอกว่าขออีกอย่างหนึ่งแล้วไปทำอีกอย่างหนึ่งขอแบบตลาดแบบตรงและไปทำขายตรงไปทำเป็นแชร์ลูกโซ่ซึ่งคณะกรรมการของสคบประชุมกันเรียบร้อยแล้วบอกว่าบริษัทดิไอคอนไม่ได้กระทำความผิด